ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ทำซีรีส์นี้สักทีนะครับเป็นการทดสอบ Custom ROM นะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยทำ frame rate ได้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยมันทำได้ดีที่สุด โอเค ไปดูคลิปกัน โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงนะครับผมตัวของ Custom ROM บนตัวของ Redmi เค ยี่สิบ Pro กันนะ ว่าตัวไหนเนี่ยมันสามารถทำ frame rate ของ สาม เกมนี้เนี่ยได้ดีที่สุดนะ ซึ่งเกม สาม เกมที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยก็จะมี อาร์ โอ วี พับ จี Mobile แล้วก็ Genshin Impact นะ โดย สาม เกมนี้เนี่ยก็เป็น สาม เกมที่ค่อนข้างจะยอดฮิตกันเลยนะ แล้วก็ สาม เกมที่ต่างแนวกันด้วยนะ จะมีเกมนึงเนี่ยเป็น MOBA เกมนึงเนี่ยเป็น เอฟ พี เอส Battle Royale ส่วนอีกเกมก็เป็น อาร์ พี จี นะครับผม ซึ่งมันจะต่างแนวกัน แล้วก็การกินทรัพยากรของ ซี พี ยู เนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ROM ไหนเนี่ยจะทำประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับผมใน สาม เกมนี้ ซึ่งการทดสอบของผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ครั้งนะผมเป็น สาม ครั้งสำหรับเกมที่มันไม่สามารถนับค่าเวลาได้อย่างตัวของ Genshin Impact ว่าแบบหนึ่งเกมเนี่ยมันเท่ากับกี่นาทีอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็จะให้เป็น หนึ่ง เกมจะเท่ากับ สามสิบ นาทีของ Genshin Impact ไปนะครับผมส่วน อาร์ วี เนี่ยหนึ่งเกมก็คือตีป้อมศัตรูจบหรือศัตรูมาจบเรา หนึ่ง เกมก็คือ หนึ่ง เกมนะผมส่วน พับ จี ก็คือวงสุดท้ายจบก็คือ หนึ่ง เกมนะผมจะอิงเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนการรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยผมก็จะอิงจากค่าการอยู่ห่างจากเราเตอร์นับเป็นเมตรเอานะว่าอยู่ห่างกันกี่เมตร แต่ละ ROM เนี่ยจะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวก็มาเริ่มกันที่ ROM ที่ หนึ่ง กันเลยนะครับผม MIUI Global นะครับผม ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ตัวของ MIUI Global เนี่ยไม่ใช่ Custom ROM แต่อย่างใดนะ แต่เป็นตัวของ Stock ROM ซึ่ง Stock ROM ตัวนี้เนี่ยจะทำ frame rate กับ พับ จี ได้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบ frame rate นะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะซึ่ง frame rate เนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยนะว่า frame rate เนี่ยผมอ้างอิงมาจาก สาม เกมนะ สมมุติว่าเกมที่หนึ่งเนี่ยทำ frame rate ได้ หกสิบ เลยนะครับผมนิ่งๆเลยนะ แต่เกมที่สองเนี่ยทำ frame rate ได้ที่ สี่สิบเจ็ด แบบนี้นะ ผมก็จะเอาอิงเป็น สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ผมปรับตัวของ พับ จี เนี่ยต่ำสุด แล้วก็ปรับตัวของ frame rate เนี่ยเป็นสูงเพื่อผมอยากจะรู้ว่าตัวของชิปตัวนี้เนี่ยมันดึงตัวของประสิทธิภาพของ frame rate เนี่ยออกมาได้เท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมจะเอาค่าตรงนี้เนี่ยมาคำนวณนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมปรับภาพสวยแต่เอา frame rate ต่ำแบบนี้เนี่ยคือแบบมันก็จะไม่สามารถปรับได้ทุกเครื่องใช่ปะส่วนหลายคนเนี่ยอาจจะท้วงผมมาได้นะแบบว่าเฮ้ยพี่แบบนี้ถ้าเกิดพี่ปรับ frame rate แบบเป็น extreme แบบนี้เนี่ยแล้วเครื่องอื่นที่ปรับได้แค่ normal หรือ low เนี่ยมันก็จะมีผลที่แตกต่างกันหรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าถึงเครื่องอื่นเนี่ยจะปรับแบบเป็น normal ได้เนี่ยแต่คือมันรันได้เต็ม normal หรือเปล่านะครับผม normal ของ พับ จี นะถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น สามสิบ เฟรมนะครับผมซึ่งเครื่องที่ปรับได้ สามสิบ เฟรมเนี่ย frame rate มันจะวิ่งเต็ม สามสิบ เฟรมหรือเปล่า คือส่วนใหญ่แล้วมันจะวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เฟรมนะครับผมอันนี้คือผมลองมาแล้วนะโอเค มาที่เกมต่อไปกันดีกว่านะ ก็คือตัวของเกม อาร์ โอ วี เกม อาร์ โอ วี เนี่ย frame rate ที่ทำได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด frame rate นะครับผมถือว่าสูงอยู่พอสมควรเลยนะ และแถมเหมือนจะนิ่งด้วยนะครับผม เกมต่อไปคือ Genshin Impact จะทำ frame rate ได้ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า เฟรมนะ คือ Genshin Impact เนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าผมเนี่ยปรับค่อนข้างจะสุดนะครับผมเกือบสุดเลยนะ เนื่องจากมันเป็นชิปอดีตตัวท็อปนะฮะ ก็เลยต้องทำแบบว่าให้มันสุดๆหน่อยนะครับผม ส่วนเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ ผมจะมาเริ่มไปที่ตัวของ Wi-Fi ห้า กันก่อนนะครับผม Wi-Fi ห้า เนี่ย เมื่อตัวผมเนี่ยห่างจากเราเตอร์มา หก เมตรนะครับผมสัญญาณเนี่ยยังเต็มอยู่นะฮะ เมื่อผมเริ่มห่างจากเราเตอร์มา แปด เมตรเนี่ยสัญญาณจะลดลงมาขีดหนึ่งนะครับผม ขณะที่ผมห่างจากเราเตอร์ไปที่ สิบ เมตรเนี่ยสัญญาณก็จะเหลืออยู่แค่ขีดเดียวเท่านั้นนะครับผม แล้วสัญญาณเนี่ยจะจับไม่ได้นะ ตรงที่ สิบสอง เมตรนะ ตัวผมห่างจากเราเตอร์ สิบสอง เมตรเนี่ยคือจะหาสัญญาณ Wi-Fi ห้า ไม่เจอแล้วนะฮะ โดยแบบว่ามันจะไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะที่ผมทดสอบอะเรื่องของอินเทอร์เน็ต สี่จี เรื่องนี้ไม่มีปัญหากับทุกเกมนะ สามารถเล่นได้ทุกเกมแบบไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ขอคอมเมนต์นิดนึงเกี่ยวกับตัวของ ROM MIUI Global นะครับผม คือ อาร์ โอ วี เนี่ยที่ frame rate มันถึง หกสิบเอ็ด เฟรมเนี่ย เป็นเพราะว่าตอนยืนวาร์ปกับบ่อ frame rate มันถึงนะ ผมเลยอ้างอิง frame rate ที่มันเยอะที่สุดจากตอนนั้นมานะครับผม ส่วนช่วงที่เดินปกติเนี่ย frame rate นะครับผมมันจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด เฟรมนะครับผม ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ แต่ก็คือเป็นค่า frame rate ที่เป็นตามจริงที่ผมได้ทำการทดสอบมานะ ก็มาพูดให้ฟังกันนะครับผม ROM ที่สองเป็น MIUI อี ยู นะครับผม โดย ROM นี้เนี่ย พับ จี Extreme เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า frame rate นะครับผม คือ frame rate ของ พับ จี เนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าผมลงแต่ละเมืองเนี่ยในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม เนื่องจากว่าวงจบเนี่ยมันจบไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ค่า frame rate เนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนกันไปในแต่ละ ROM ได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม ส่วน อาร์ วี เนี่ย frame rate จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด เฟรมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยนะสำหรับ ROM MIUI อี ยู นะครับผม Genshin Impact frame rate จะอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ เฟรมนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ย ผมบอกไปแล้วนะว่าผมปรับเหมือนกันหมดนะ ก็เหมือนกันกับ ROM ที่แล้วนะครับผมก็ถือว่า frame rate ได้มาเยอะขึ้นนะ ส่วน Wi-Fi ห้า เนี่ยห่างจากเราเตอร์ หก เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่นะฮะ ส่วนถ้าเกิดผมเดินออกไปอีก แปด เมตรเนี่ยสัญญาณจะลดลงมาขีดหนึ่งนะ ไม่ได้เดินไปอีก แปด เมตรดิ เดินเพิ่มมา สอง เมตรเป็น แปด เมตร เออ สัญญาณจะลดไปอีกขีดหนึ่ง ส่วนเมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ สิบสอง เมตรเนี่ยสัญญาณจะลดลงมาเหลือขีดหนึ่งนะคำว่าเหลือขีดหนึ่งคือเหลือขีดหนึ่งในสัญญาณนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าลดลงมาอีกขีดหนึ่งนะ ส่วนเมื่อผมห่างจากเราเตอร์ สิบสี่ เมตรเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันจะหาไม่เจอแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอินเทอร์เน็ตซิมเนี่ย สี่จี สามารถเล่นได้ทุกเกมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับผม คอมเมนต์นิดนึง อาร์ วี รอบนี้ frame rate เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับผม ส่วนใหญ่อะเกมที่ผมเล่นอะในตอนที่ผมทดสอบ ROM อี ยู เนี่ย teamfight จะไม่ค่อยเกิดนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแยกดันนะ ป่าส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นพวกนาคอสนะครับผมใน สาม เกมที่ผมได้ทดสอบกับ ROM อี ยู นะฮะ ส่วน Genshin Impact เนี่ยต้องบอกนะถึงเฟรมจะค่อนข้างดีกว่า ROM ศูนย์ MIUI เนี่ย แต่บางช่วงเนี่ยมีอาการค้างให้เห็นกันบ้างนะครับผมก็คือแบบเหมือนค้างไปนะฮะ แต่คือ frame rate มันดีกว่าตัวของ MIUI Global นะครับผม ROM ที่สาม Corvus นะครับผม ROM นี้เนี่ย พับ จี Extreme เนี่ยจะปรับอยู่ได้ที่ ห้าสิบสองถึงหกสิบ เฟรมนะ ก็ถือว่า frame rate เนี่ยค่อนข้างแกว่งพอสมควรเลยนะ ระหว่าง ห้าสิบสองถึงหกสิบ เฟรมเนี่ยก็เกือบ สิบ เฟรมเลยนะครับผม ส่วน อาร์ วี เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด เฟรมนะ ผมรู้สึกว่าเกม อาร์ วี เนี่ยผลจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าเป็นชิปตัวท็อปด้วยมั้ง ส่วน Genshin Impact เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบห้า เฟรมนะครับผม อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้า เมื่อผมเนี่ยห่างจากเราเตอร์ สี่ เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่ ส่วนถ้าเกิดขยับมาอีก หนึ่ง เมตรเป็น ห้า เมตร สัญญาณก็จะลดลงไปขีดหนึ่ง ส่วนสัญญาณจะเหลือขีดหนึ่งก็ต่อเมื่อผมเนี่ยอยู่ห่างจากเราเตอร์ เจ็ด เมตร แล้วก็จะหาสัญญาณไม่เจอเมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป เก้า เมตรนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะจับ Wi-Fi ได้แย่กว่าตัวของ ROM MIUI นะ ก็บอกกันตามตรงเลยนะครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ต สี่จี พับ จี เนี่ยมีอาการ ping นะครับผม ping ขึ้นสูงเกือบ สองร้อย millisec นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็มีผลต่อเกมอยู่พอสมควรเลยนะครับผม ก็ขอคอมเมนต์นิดนึงนะ ทุกเกมเนี่ยสามารถเล่นได้โดยปกตินะ frame rate ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะ ผ่านตัวของ Wi-Fi อ่ะ ส่วนถ้าเกิดผ่านตัวของอินเทอร์เน็ตซิมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่อง ping นะ แต่ก็ไม่สูงมากนะครับผม แต่จะสูงกับเกม พับ จี เกมเดียวนะฮะ ROM ที่สี่ Lineage โอ เอส ก็ถือว่าเป็น ROM clean ROM หนึ่งเลยนะครับผมที่มีออกมาให้ใช้งานกัน โดย ROM ตัวนี้เนี่ย พับ จี Extreme เนี่ยจะทำ frame rate อยู่ที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบเจ็ด เฟรมนะ ก็ถือว่าเฟรมค่อนข้างจะน้อยกว่า ROM ที่ผ่านๆมาเลยนะครับผม ส่วน อาร์ วี เนี่ย frame rate จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด เฟรมนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ROM นี้เนี่ย teamfight ค่อนข้างหนักนะครับผมใน อาร์ วี เนี่ยทำให้ frame rate มันเนี่ยลดลงมาถึงขนาดนี้ด้วย ส่วน Genshin Impact เนี่ย frame rate อยู่ที่ สามสิบสามถึงสี่สิบแปด เฟรมนะฮะ ก็ถือว่าแกว่งค่อนข้างเยอะอยู่นะ ห่างกันหลักสิบกว่าๆนะ สิบห้า เลยนะครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้า เนี่ย ก็ทำระยะห่างได้ที่ ห้า เมตร ก็คือสัญญาณยังเต็มอยู่ เมื่อผมออกมาประมาณ หก เมตรเนี่ยสัญญาณก็ลดลงมาขีดนึง และสัญญาณเนี่ยจะเหลือขีดนึงก็ต่อเมื่อว่าผมอะอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป เจ็ด เมตรนะครับผม แล้วก็มันจะหาสัญญาณไม่เจอเลยเนี่ยก็ต่อเมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สิบ เมตร ก็ถือว่าจับสัญญาณได้ค่อนข้างจะแย่นะครับผม อินเทอร์เน็ต สี่จี ก็ปกติทุกเกมนะ สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับผม คอมเมนต์นิดนึงนะ อาร์ วี เด้งออกนะผมในขณะที่ผมแบนตัวอยู่นะฮะสองในสามเกมเลยนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยได้แบนคนแรกแล้วแบบเราเด้งออกจากเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีผลนะครับผมในการที่แบบว่าเราเนี่ยจะไม่ได้แบนตัวนะฮะ ก็ทำให้ตัวมันหลุดได้นะ มีผลต่อรูปเกมนะครับผม ROM ที่ห้า Pixel Experience นะครับผม ก็ถือว่าเป็น ROM pure อีก ROM นึงเลยนะจาก Google นะครับผม โดย ROM ตัวนี้เนี่ยทำ frame rate พับ จี อยู่ได้ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบ เฟรม ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ และค่อนข้างนิ่งด้วยนะ ก็ห่างกันแค่ สี่ เฟรมเท่านั้นนะครับผม ส่วน อาร์ วี เนี่ย frame rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเอ็ด เฟรม แล้วก็ Genshin Impact เนี่ย frame rate อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า เฟรมนะครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้า เนี่ยเมื่อเราห่างจากเราเตอร์ หก เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่นะ เมื่อผมเนี่ยอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป แปด เมตรเนี่ยสัญญาณจะเริ่มลดลงมาขีดหนึ่งแล้วนะ และสัญญาณเนี่ยจะหายไปจนเหลือขีดหนึ่งเนี่ยก็ต่อเมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ สิบสอง เมตร แล้วสัญญาณเนี่ยจะจับไม่เจอเลยนะ เมื่อผมเนี่ยอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สิบสาม เมตรนะครับผม สัญญาณอินเทอร์เน็ต สี่จี ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเล่นได้ตามปกติเลยนะ คอมเมนต์เกี่ยวกับ ROM นี้ก็ไม่มีนะครับผม เพราะว่า ROM นี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกมเลยนะ ก็ลื่นๆสบายๆนะครับผม ROM ต่อไป .os ROM นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างจะโอเคกับการเล่นเกมมากเลยนะครับผม พับ จี Extreme สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบ เฟรม ถึง frame rate เนี่ยมันจะดูแกว่งไประดับ หก เฟรมนะ แต่ผมบอกตามตรงเลยนะตอนเล่นอยู่เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับผม อาร์ วี frame rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด เฟรม ซึ่งโคตร happy เลยอะ อาร์ วี frame rate เท่านี้คือการเล่นแบบ smooth มากๆเลยนะครับผม Genshin Impact frame rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เฟรม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ frame rate ห่างกันแค่ สี่ เองนะครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้า เนี่ยห่างจากเราเตอร์ เจ็ด เมตรเนี่ยยังเต็มอยู่ เฮ้ย ถือว่าจับได้ดีนะ ห่างจากเราเตอร์ไปตั้ง เจ็ด เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่อะ และเมื่อผมออกห่างจากเราเตอร์ไป แปด เมตรเนี่ยสัญญาณจะเริ่มลดลงมาขีดหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็สัญญาณจะเหลือขีดหนึ่งก็ต่อเมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สิบ เมตร แล้วก็จะหาสัญญาณไม่เจอเลยนะครับผม เมื่อผมอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สิบสี่ เมตรนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างจับสัญญาณ Wi-Fi ได้โอเคนะครับผม อินเทอร์เน็ต สี่จี คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าอินเทอร์เน็ต สี่จี ของ ROM .os เนี่ยไม่ใช่มันมีปัญหานะ แต่มันมีปัญหาตอนที่ผม setup ROM ตอนใหม่ๆนะ มันหาซิมไม่เจอ เออ แปลกนะ แต่อาจจะเป็นที่ตัวมือถือที่เพื่อนผมให้มาทดสอบก็ได้นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องถาดใส่ซิมอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่รวมเป็นปัญหาแล้วกันนะ คอมเมนต์นิดนึงนะ Genshin Impact หลังการทดสอบไป สามสิบ นาทีกว่าๆเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมีอาการร้อนกว่า ROM อื่นๆนะครับผมก็อาจจะเป็นที่แบบว่ากราฟิกอะไรแบบนี้นะ อาจจะดึง detail มาได้เยอะกว่า ROM อื่น อะไรแบบนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ROM ต่อไป Evolution X ROM นี้เนี่ย พับ จี Extreme เนี่ยวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า เฟรม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ อาร์ วี อยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบเอ็ด เฟรม เฮ้ย ROM นี้ค่อนข้างนิ่งนะ แล้วก็ Genshin Impact เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ เฟรม ก็ธรรมดาธรรมดานะครับผม ส่วนตัวของ Wi-Fi ห้า เนี่ยห่างจากเราเตอร์ ห้า เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่นะครับผม แล้วก็ห่างจากเราเตอร์ หก เมตรเนี่ยสัญญาณเริ่มลดลงมาขีดหนึ่ง แล้วก็จะหาสัญญาณได้ หนึ่ง ขีดเนี่ยก็ต่อเมื่อเราอยู่ห่างจากเราเตอร์ สิบสอง เมตร แล้วก็ไม่เจอเลยเนี่ยเมื่อเราอยู่ห่างจากเราเตอร์ สิบสี่ เมตรนะครับผม อินเทอร์เน็ต สี่จี ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แล้วก็คอมเมนต์สำหรับ ROM นี้เล่นเกมได้ตามปกติไม่มีปัญหานะครับผม มากันที่ ROM ที่ แปด นะครับผมก็คือ Project Sakura นะฮะ ROM นี้เนี่ยค่อนข้างจะ pure แล้วก็ลื่นมากๆเลยนะผม ถ้าเราไม่ได้ไปเล่นเกมแบบเอามาใช้งานปกติเนี่ยค่อนข้างลื่นเลยนะครับผม พับ จี Extreme สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เฟรมนะครับผม แล้วก็ อาร์ วี เนี่ย ห้ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ด เฟรมนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างแกว่งพอสมควรเลยนะ ห่างกัน สิบ เฟรมอ่ะ เออ Genshin Impact อยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบเก้า เฟรม เออ อันนี้ก็ถือว่าห่างกันเยอะอยู่นะครับผมก็แบบว่า frame rate อันนี้ก็จะขึ้นสูงไปหน่อยนะ แล้วก็จะตกมาต่ำกว่าชาวบ้านก็ด้วยนะครับผม ส่วน Wi-Fi ห้า เนี่ย เมื่อเราอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สี่ เมตรเนี่ย สัญญาณยังเต็มอยู่ ส่วนเมื่อเราขยับมาเป็น หก เมตรเนี่ย สัญญาณจะเริ่มลดลงมาขีดนึง แล้วจะหาสัญญาณได้ขีดนึงเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยอยู่ห่างไป เก้า เมตรนะผม แล้วก็จะหาสัญญาณแบบไม่เจอเลยเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราอยู่ห่างจากเราเตอร์ไป สิบ เมตรนะครับผม โอเค อินเทอร์เน็ต สี่จี ไม่มีปัญหาใช้งานได้ตามปกติ ส่วนตัวของคอมเมนต์ใน ROM นี้เนี่ยไม่มีนะครับผมก็ปกติเลยนะ ROM เนี่ย สบายๆนะ จะมีปัญหาอย่างเดียวนะ เรื่อง frame rate แกว่งเนี่ย แต่ผมไม่นับเป็นปัญหานะครับผม เพราะแบบว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหากระตุกแล้วก็ค้างเด้งออกอะไรแบบนี้ผมจึงไม่นับมาเป็นปัญหาเนาะ ROM ต่อไป CrDroid ROM นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ROM pure Android เลยนะ ที่หลายคนเนี่ยฮิตใช้กันมากเลยนะครับผม พับ จี Extreme สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ ห้าสิบสามถึงหกสิบ เฟรม ก็ค่อนข้างแกว่งนะ ห่างกัน เจ็ด เฟรมอ่ะ อาร์ วี อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด เฟรม เออสำหรับเกม อาร์ วี เนี่ย ROM นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า teamfight หนักเนี่ยก็ยังทนได้นะ เดี๋ยวไปฟังกันในช่วงคอมเมนต์นะครับผม ส่วน Genshin Impact เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด เฟรม ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้า เนี่ย เมื่อเราห่างจากเราเตอร์ ห้า เมตรเนี่ยสัญญาณยังเต็มอยู่นะ ห่างจากเราเตอร์ไป หก เมตรเนี่ยสัญญาณเริ่มลดแล้ว ส่วนเมื่อเราห่างจากเราเตอร์มา แปด เมตรเนี่ยสัญญาณเหลือขีดนึง แล้วก็เมื่อเราห่างจากเราเตอร์ สิบ เมตรเนี่ยสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยจะหาไม่เจอเลยนะครับผม อินเทอร์เน็ต สี่จี ไม่มีปัญหาเล่นเกมได้ตามปกติ ปัญหา ping ไม่เจอนะใน ROM นี้นะครับผม ส่วนคอมเมนต์เนี่ย อาร์ วี เมื่อเล่นผ่าน Wi-Fi เนี่ยค่า ping จะขึ้นนิดนึงนะครับผมก็คือค่า ping อยู่ที่ สิบเอ็ด millisec ถึง สี่สิบห้า millisec นะฮะ ก็ถือว่ามีผลต่อรูปเกมนะ เออ ROM นี้เนี่ย frame rate นิ่งมากนะ อาร์ วี อ่ะในช่วง teamfight เนี่ยผมบอกเลยนะว่า ROM นี้เนี่ยมี teamfight หนักมากๆนะ เนื่องจากว่าตัวที่ผมเล่นประจำเนี่ยมันโดนแบนก็คือตัวของริเลียนาเนี่ยโดนแบนผมเลยไปเล่นรอเรียวนะครับผมทำให้แบบว่ามันเกิดการนัวกันเกิดขึ้นนะใน teamfight เออทำให้แบบว่ารูปเกมของอันนี้เนี่ยมันจะดูหนักๆหน่อยนะครับผมก็เลยถือว่า ROM นี้เนี่ยเล่นเกม อาร์ วี ได้ค่อนข้างจะนิ่งนะครับผมโอเคสู้แบบนี้เลยนะโอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการมาพูดถึง ROM ตัวไหนเนี่ยทำ frame rate ในเกมได้ดีที่สุดนะซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะว่าแต่ละ ROM เนี่ยก็มีข้อเสียและข้อดีที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการรับสัญญาณ Wi-Fi บ้าง แล้วก็การทำ frame rate ในเกมบ้างนะผมอันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันด้วยนะว่าแบบ ROM ไหนเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะกับคุณแล้วก็เหมาะกับการเล่นเกมของคุณนะครับผมโอเคยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็มาพูดให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับตัวของ Snapdragon แปดห้าห้า เนี่ยผมก็คิดไว้อยู่แล้วนะว่าผลเนี่ยมันต้องไม่ต่างกันมากนะเนื่องจากมันเป็นชิปตัวท็อปนะครับผมทำให้มันปรับค่าในเกม อาร์ วี เนี่ยทำให้แบบว่าแต่ละ ROM เนี่ยมันมีผลที่แบบคล้ายๆคลึงกันมากนะผมก็เพราะว่ามันเป็นชิปตัวท็อปนั่นเองนะครับผมทำให้แบบว่าผลมันไม่ได้ต่างกันแบบเป็นนัยยะสำคัญนะฮะแต่สำหรับ ซี พี ยู อื่นอย่าง Snapdragon สี่สามเก้า หกห้า รวมไปถึง เจ็ดสองศูนย์ เนี่ยผลเนี่ยมันต้องต่างกันแน่นอนนะครับผมเออคลิปนี้ก็ถือว่ามาเปิดซีรีส์นี้แล้วกันนะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน